นิทานเรื่องผจญภัยไปกับฤดูกาล ในป่ามหัศจรรย์มีกระรอกน้อยชื่อ ทอฟฟี่ และนกฮูกตัวจิ๋วชื่อ โอโซ ทั้งคู่เป็นเพื่อนรักกันวันหนึ่งพวกเขาสงสัยว่าทำไมอากาศถึงเปลี่ยนแปลงไปทุกๆช่วงปีและตั้งใจเรียนรู้เพื่อค้นหาคำตอบ ทอฟฟี่ โอโซทำไมวันนี้อากาศร้อนจัง เมื่อวานยังเย็นอยู่เลย โอโซ ฉันก็สงสัยเหมือนกัน เรามาเรียนรู้แต่ละฤดูกันเถอะ ทั้งคู่ตั้งใจที่จะเรียนรู้แต่ละฤดูเริ่มจากฤดูร้อนที่มีแดดจ้าต้นไม้เขียวขจีและลำธารใสสะอาดพวกเขาเล่นน้ำอย่างสนุกสนานแต่ทอฟฟี่รู้สึกว่ามันร้อนเกินไป ทอฟฟี่ ร้อนจังเลย น้ำเย็นชื่นใจจังโอโซมาเล่นด้วยกันเถอะ โอโซ ฉันว่าเราควรรอดูฤดูอื่นด้วยนะ จากนั้นพวกเขาเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนเป็นสีแดงสีเหลืองและร่วงลงมาจากต้นไม้อากาศเริ่มเย็นขึ้น ทอฟฟี่ ว้าว ใบไม้สีสวยจัง โอโซ ใช่แล้วนี่คือฤดูใบไม้ร่วงใบไม้กำลังเตรียมตัวพักผ่อนก่อนฤดูหนาว จากนั้นพวกเขาเดินทางสู่ฤดูหนาวท้องฟ้าขาวโพลนไปด้วยหิมะทุกอย่างเงียบสงบและเย็นสบาย ทอฟฟี่ หนาวจัง แต่หิมะนุ่มมากเลย โอโซ ฤดูหนาวทำให้ทุกอย่างพักผ่อนก่อนฤดูใบไม้ผลิจะมา สุดท้ายพวกเขาได้พบกับฤดูใบไม้ผลิ ดอกไม้เบ่งบานผีเสื้อบินว่อนและอากาศสดชื่น ทอฟฟี่ อากาศกำลังดีเลย ดอกไม้ก็สวยจัง โอโซ ใช่แล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นใหม่ของธรรมชาติ ทอฟฟี่และโอโซเรียนรู้ว่าฤดูกาลมีการเปลี่ยนแปลงตลอดปีและแต่ละฤดูก็มีความพิเศษของตัวเองพวกเขารู้สึกขอบคุณธรรมชาติที่ทำให้โลกน่าอัศจรรย์ ทอฟฟี่ ฉันรักทุกฤดูเลย แต่ละฤดูมีสิ่งที่ทำให้เราสนุกได้ โอโซ ใช่แล้วธรรมชาติมหัศจรรย์มากเลยนะ คติสอนใจ ทุกฤดูกาลมีความพิเศษของตัวเองการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมชาติและเราสามารถหาความสุขได้ในทุกช่วงเวลา